ที่เราออกแบบดีไซน์ระบบก็ควรที่จะให้มัน match กับตัวบ้าน แล้วก็ไม่มากจนเกินไปหรือน้อยเกินไป ไม่งั้นงบมันก็จะบานปลายนั่นเองครับผม ในงานประเมินหน้างานโซลาร์เซลล์ที่เหมาะสมนะครับผมเวลาที่เราประเมินเราก็ต้องนอกจากว่าจะได้ประหยัดเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าความคุ้มค่าของเจ้าของบ้านที่เขาจะติดเนี่ยมันมีความคุ้มค่าไหมนะครับผม อย่างเช่นตรงนี้นะครับผมก็คือเป็นบ้านใหม่เนาะเขามีแอร์อยู่ประมาณ4ตัวนะครับผมตำแหน่งของตัวบ้านเนี่ยห่างจากหม้อแปลงตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะก็ประมาณสัก50เมตรดังนั้นปัญหาเรื่องไฟตกไม่มีนะครับผม ตรงส่วนของ หม้อนะครับผมเป็นหม้อแบบดิจิตอลนะครับผมดิจิตอลอยู่แล้ว แล้วก็เป็นบ้านขนาดประมาณสัก150ตารางวา ตารางเมตรนะครับผมตารางเมตร มีแอร์4ตัวนะครับผมมีสระว่ายน้ำนะครับผม ก็ในการติดตั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราติดที่ 3K เข้าไปเนี่ยเนื่องจากปริมาณแอร์ที่มันเยอะเนี่ยครับมันก็จะทำให้ใช้ได้ไม่คุ้มค่านั่นเองนะครับผมแต่ถ้าติดเกินขึ้นไปเป็น10กิโลวัตต์มันก็จะเกินพิกัดที่เขาจะใช้ไปนะครับผมดังนั้นที่5กิโลวัตต์นะครับผมก็เหมาะสมกับบ้านในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับเพราะแอร์4ตัวเนี่ยตัวใหญ่สุดก็ 24,000 18,000 แล้วก็ในห้องนอนก็ 12,000 12,000 นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องดีไซน์ให้มันเกิดความคุ้มค่าด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาแต่มันเล็กอย่างเดียว 3K มันก็ไม่พอใช้งานแต่ 10K มันก็อาจจะเยอะจนเกินไปนะครับผมอันนี้คือตัวอย่างหน้างานที่เรามาดู นะครับก็จะเป็นลักษณะของนะทรงบ้านนอร์ดิกนะครับนอร์ดิก แล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็จะขายอยู่ที่ประมาณราคาประมาณ10ล้านบาทนะครับ10ล้านกว่าบาทเนาะมีสระว่ายน้ำด้วยพื้นที่150ตารางเมตรนั่นเองนะครับแอร์ทั้งหมดมี4ตัวนะครับ built-in เรียบร้อยพร้อมอยู่หิ้วกระเป๋ามาอยู่ได้เลยนะครับ หลังคา ก็จะเป็นลักษณะของ แบบนี้นะครับ พอเป็นหลังคาแบบนี้การติดตั้งนะครับเราก็ต้องรู้ว่าจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างเนาะ ก็จะง่ายในการติดตั้งเพื่อให้สะดวกในติดตั้งแล้วก็วันเดียวจบงานได้นั่นเองครับผมอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งเวลาที่เราออกแบบดีไซน์ระบบก็ควรที่จะให้มัน match กับตัวบ้าน แล้วก็ไม่มากจนเกินไปหรือน้อยเกินไป ไม่งั้นงบมันก็จะบานปลายนั่นเองครับผมโอเค